أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
แนะนำบทอัลบะลัด บทนี้เป็นบทมักกิยะห์มี20 โองการ บทนี้ได้เริ่มต้นด้วยการสาบานต่อเมืองที่ต้องห้ามซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เป็นการให้ความยิ่งใหญ่แก่กิจการท่านเป็นการยกย่องสถานะอันสูงส่งของท่านณที่พระเจ้าของท่านและเป็นการเตือนพวกกุฟฟาร์ว่าการทำร้ายท่านรอซูลในเมืองที่ปลอดภัยนั้นเป็นบาปอันอุกฤษณที่อัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่ง บทนี้ได้กล่าวถึงพวกกุฟฟาร์มักกะฮ์บางคน ซึ่งภาคภูมิใจในพลังของพวกเขา แล้วก็ได้ดื้อรั้นสัจธรรมและปฏิเสธท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขาได้ใช้จ่ายทรัพย์ออกไปในการอวดอ้าง และการประกวดประชันกัน โดยคิดว่าการจ่ายทรัพย์สมบัติไปนั้นจะช่วยผลักดันการลงโทษของอัลลอฮ์ให้พ้นไปจากพวกเขา โองการต่างๆได้ตอบโต้พวกเขาด้วยหลักฐานอันเด็ดขาดและข้อพิสูจน์อันชัดแจ้ง บทนี้ได้กล่าวถึงความน่ากลัวและความรุนแรงของวันกิยามะห์ และสิ่งที่จะปรากฏต่อหน้ามนุษย์ในปรโลกเช่นความยากลำบากความเหนื่อยยากและอุปสรรคนานาประการ ซึ่งเขาจะไม่สามารถแก้ไขหรือผ่านพ้นไปได้เว้นแต่ด้วยการศรัทธาและการทำความดีเท่านั้น บทนี้ได้จบลงด้วยการแยกระหว่างบรรดามุมินผู้ศรัทธาและพวกปฏิเสธศรัทธาในวันอันน่าลำบากนั้น และได้ชี้แจงถึงบั้นปลายของบรรดาผู้มีความสุขและบั้นปลายของบรรดาผู้มีความทุกข์ในวันแห่งการตอบแทน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
لا أقسم بهذا البلد.
ขอสาบานด้วยเมืองนี้มักกะฮ์
وأنت حل بهذا البلد.
และเจ้านั้นเป็นผู้อาศัยอยู่ในเมืองนี้
ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
และขอสาบานด้วยผู้บังเกิดและผู้ถือกำเนิดโดยแน่นอนเราได้บังเกิดมนุษย์มาเพื่อเผชิญความยากลำบาก
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا.
เขาคิดว่าไม่มีผู้ใดมีความสามารถเหนือเขากระนั้นหรือเขาจึงกล่าวว่าฉันได้ผลาญทรัพย์สมบัติมามากมายแล้ว
أيحسب أن لم يره أحد.
เขาคิดว่าไม่มีผู้ใดเห็นเขากระนั้นหรือ
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
เราไม่ได้ทำให้มีดวงตาทั้งสองข้างแก่เขาดอกหรือ และลิ้นและริมฝีปากทั้งสองด้วย และเราได้ชี้แนะทางแห่งความดีและความชั่วแก่เขาแล้ว
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة.
ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่ภาคเพียรในความยากลำบาก และอันใดเล่าที่จะให้เจ้ารู้ว่าทางลำบากนั้นคืออะไร คือการปล่อยทาส
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة.
คือการปล่อยทาส หรือการให้อาหารในวันอันหิวโหย แก่เด็กกำพร้าที่เป็นญาติใกล้ชิด
أو مسكينا ذا متربة.
หรือคนขัดสนมอมแมมอยู่กับดิน
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
แล้วเขาก็ได้อยู่ในหมู่ผู้ศรัทธาและตักเตือนกันให้มีความอดทนและตักเตือนกันให้มีความเมตตา
أولئك أصحاب الميمنة.
ชนเหล่านี้คือพวกฝ่ายขวา
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
ส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธต่อสัญญาณต่างๆของเราพวกเขาคือพวกฝ่ายซ้าย
عليهم نار مؤصدة.
บนพวกเขานั้นมีไฟนรกครอบคลุมอยู่อย่างมิดชิด